สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farm Love with Animals กันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาทำคลิป วิธีการเลี้ยงอ้นกันนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปนะครับว่าตัวอ้นคืออะไรนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าวิธีการเลี้ยงอ้นอ่ะเลี้ยงยังไงบ้างอาหารที่ต้องกินยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ
การเลี้ยงอ้นนะครับ ซึ่งการเลี้ยงอ้นไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ มันก็จะกินพวกอาหารแบบพวกแครอทข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนน้ำเราไม่จำเป็นต้องให้อ้นนะครับ เพราะว่าอ้นมันจะได้รับน้ำจากอาหารที่มันกินอยู่แล้วครับ และในธรรมชาตินะครับ เจ้าอ้นก็อยู่แต่ในใต้ดินนะครับทำให้มันไม่จำเป็นต้องกินน้ำส่วนนี้ก็คือวัสดุปูรองของตองอ้นนะครับ สามารถใช้ได้หลายแบบเลย ก็คือไม้สับกับซังข้าวโพดอบแห้งนะครับ นี่ก็คือซังข้าวโพดอบแห้งนะครับ อันนี้ก็ซังข้าวโพดอบแห้งก็สามารถใช้กับนกลูกป้อนได้นะครับ ก็เผื่อใครเลี้ยงอ้นแล้วเลี้ยงนกด้วยก็ใช้ได้ครับ ต่อมาอาหารสำหรับอ้นนะครับ อาหารสำหรับอ้นมีหลายอย่างมากเลย ทั้งหัวมัน ข้าวโพด แครอท ไผ่หวาน มันแก้ว คือน้องกินได้หลายอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพวกแบบพืชหัวใต้ดินนะครับ แล้วเราก็จะมาให้อาหารน้องกันนะครับ ก็เปิดฝาออกมาเลยป๊าบ <laughs> แล้วก็ให้อาหารน้องไปนะครับ น้องเนี่ยก็กินเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องก็อายุได้ครบแปดเดือนแล้วนะครับ น้องก็จะกินเก่งมากเลยนะครับ ของโปรดของมันเลยเนี่ยก็คือไผ่นะครับ ไผ่มันชอบมาก มันอร่อยฮะ แล้วมันก็จะชอบแอบเราไปกินฮะ กลัวแย่ง <laughs> อ้นนะครับ มันเป็นสัตว์ที่ชอบสำรวจฮะ แบบสำรวจชอบขุดดินอะไรเยอะแยะฮะ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังมากนะฮะ อย่าให้มันออกจากบ้านเยอะนะครับ เพราะมันขี้แทะ บางทีมันอาจจะไปแทะสายไฟฟันมันก็จะดำๆนิดนึงฮะ แต่บ้านจะพัง อีกอย่างถ้าบ้านเป็นไม้ๆเนี่ย มันจะชอบแทะมากเลยนะฮะ คือแบบแทะจนบ้านหายไปเลย จริงๆแล้วการเลี้ยงอ้นไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะก็ได้ฮะ ใช้แค่แบบบ่อเลี้ยงปลาปกติก็ได้ฮะ ตู้ปลาอย่าลืมเอาอิฐมาวางวางไว้นะครับ เดี๋ยวมันเหนียวออกมาและอีกอย่างก็ต้องมีรูหายใจให้มันด้วยนะ เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก ไม่งั้นนะ บ้านพังเลยนะ วิธีการเลือกซื้ออ้นนะครับ เลือกอ้นที่กระปี้กระเป๋านะครับ ไม่เป็นแผลนะครับ ตาไม่มีขี้ตาไม่มีน้ำมูกนะครับ แล้วสังเกตจากขี้มันนะครับ ขี้มันจะไม่เหลวนะครับ มันจะเป็นก้อนๆสีส้มๆสีเหลืองๆตามอาหารที่มันกินนะครับและอีกอย่างนะครับ ก็ต้องดูฟันของมันด้วยนะครับ ถ้าฟันมันขาวเนี่ยอาจแปลว่าอาจจะขาดวิตามินก็ได้ครับ ต้องเลือกตัวที่ฟันเหลืองๆนะครับ เป็นธรรมชาติของมันน้องไม่ได้ฟันผุนะ เน้นย้ำว่าเอายิ่งเหลืองยิ่งดีนะครับ ซึ่งตอนเช้าน้องจะไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเท่าไหร่นะครับ น้องจะไปกระปี้กระเป๋าตอนค่ำค่ำมืดมืดๆเนี่ยแหละฮะ คือมันจะเป็นเวลาดีของมันเวลาออกหากินของมันเลยฮะ แต่ตอนนี้ก็ตอนกลางวันนะฮะ น้องก็พอกินข้าวได้อยู่ แต่ว่าน้องก็แบบหลับไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ผมว่ามันเป็นสัตว์หากินทั้งวันนะ ต่อมานะครับก็คือเรื่องอุปกรณ์ในการเลี้ยงอ้นนะครับ การเลี้ยงอ้นเนี่ยก็สามารถเลี้ยงในพวกตู้ปลาได้ครับ เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นี้เลย แต่เน้นย้ำตู้ปลาที่สูงๆหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวน้องปีนออก หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็ควรหาอะไรมาปิดเอาไว้นะครับ แต่ขอให้มีรูอากาศหายใจด้วย ก็เป็นตู้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ พวกตู้พวกนี้ก็สามารถหาได้ในจตุจักรและสนามหลวงสองเลยนะครับ ตลาดสัตว์เลี้ยงทั่วไปหรือไม่ทั่วไปก็ได้มั้ง ต่อมาก็เป็นการเลี้ยงอีกแบบหนึ่งครับของคนอุทัยธานี ก็คือการเลี้ยงแบบบ่อปูนครับ ก็จะเป็นบ่อปูนสูงๆ แล้วก็มีอ้นอยู่ข้างในครับ ในฟาร์มอ้นจะเห็นบ่อยนะครับ สามารถเลือกเลี้ยงได้ทั้งสองแบบเลย สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนไปหาข้อมูลก่อนที่จะเลี้ยงน้องนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเลี้ยงผิดวิธีไปอาจจะทำให้น้องเสียชีวิตได้นะครับ หรืออาจจะทำให้เราเสียตังค์เพิ่มก็ได้ ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคซับจาง ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ และอีกอย่างต้องมีเวลาเอาใส่ใจเขาด้วยนะครับ เอาใจใส่สิไม่ใช่เอาใส่ใจ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายถึงคลิปหน้าครับ